สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำวนไทยวันนี้กับกระผม นายจิรเมธแซ่เตียว
และกระผมนายธนวิทย์ตาตนันสำนวนไทยวันนี้ขอเสนอสำนวนที่ว่า ช้าช้าได้พร้าสองเล่มงาม หมายถึงค่อยๆคิดค่อยๆทำจึงจะสำเร็จได้ด้วยดี บางทีสำนวนนี้อาจจะใช้ว่า ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม ยกตัวอย่างเช่น งานแกะสลักอย่างนี้ต้องค่อยๆทำอย่าใจร้อนจำไว้ว่าช้าๆได้พร้าสองเล่มงาม
แต่ในยุคนี้ เอามาใช้โดยแค่ใช้เป็นคำกล่าวหรือกล่าวอ้างในแกมขบขันว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม ไม่ได้เพื่อสอนให้ใส่ใจในผลงาน แต่เป็นการพูดให้เห็นว่าการทำอะไรช้าๆมันไม่ทันกิน
เรามาทบทวนสำนวนไทยวันนี้กันอีกครั้งนะครับ คือสำนวนที่ว่าช้าช้าได้พร้าสองเล่มงาม หรือช้าช้าได้พร้าเล่มงาม หมายถึงค่อยๆคิดค่อยๆทำจึงจะสำเร็จได้ด้วยดี
สุดท้ายนี้ในฐานะที่เราทุกคนเป็นคนไทย โปรดใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อจะได้คงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยให้คงอยู่ต่อไป แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการสำวนไทยวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ